Yeah. Though they might go right into A.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NSP Review นะครับ ครั้งนี้ผมมาพร้อมกับนี่เลยครับผม Dinobot Slug อันนี้แต่เป็นเวอร์ชันอ่า Legacy Evolution นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Core Class นะด้านข้างกล่องก็จะเป็นนี่รูปภาพ art สวยๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นช่องโบๆมาอย่างนี้ ไม่มีพลาสติกหุ้มมาให้ ด้านหลังนะครับ การแปลงร่างทั้งหมด แปด step จากร่างหุ่นยนต์เป็นร่างสามเขาไทรเซอราทอปนะครับ และตัวนี้พิเศษคือเป็นส่วนหนึ่งของ Volcanicus ด้วย เป็นเบอร์สองจากหกนะครับ เอาละยังไงเดี๋ยวลองไปแกะข้างในกัน และนี่ก็คือของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องของเจ้า Dinobot Slug Core Class ของภาค Legacy Evolution นะครับ นี่นะใบแปลงร่างขาดแบบไม่ได้เลยทุกกล่องต้องมีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่รู้วิธีการแปลงร่างของมันนะกางออกมาได้ประมาณ สี่ห้า ทบนี่แบบนี้เป็นใบเล็กๆน่ารักน่ารักครับ หน้าแรกก็จะเป็นการแปลงร่างจากโหมดหุ่นยนต์เป็นโหมดไดโนเสาร์นะนี่แบบนี้นะครับ ส่วนหน้าที่สองก็จะเป็นการแปลงร่างของเป็นส่วนหน้าอกและส่วนหัวของเจ้า Volcanicus นะครับนี่แบบนี้นะครับเอาละส่วนตัวเนี่ยมันเป็น Core Class นะเดี๋ยวจะโชว์อาวุธให้ดูกันอันนี้ก็เอาหงายหลังไปละอึ๊บนี่จะจับตั้งดีๆอ่ะนี่ตรงนี้ตรงอาวุธนะครับ เป็นแบบมันก็เป็นโล่เป็นปืนนะอันนี้นี่นะนะครับนี่แบบนี้นะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นเป็นที่จับแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นหัวของ Volcanicus นะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะมันจะตรงนี้หมุดมันค่อนข้างที่จะแน่นนะต้องใช้แรงในการดึงนิดนึงนะครับอึ๊บหลุดออกมาแล้วนี่นี่จะเป็นหัวของ Volcanicus นะครับนี้แล้วก็นี่ก็จะเป็นโล่นี่เก็บไปเหมือนเดิมเก็บเหมือนเดิมก่อนปึ๊บแล้วเราก็มาดูตัวของเจ้า Slug กันดีกว่านะครับ เป็น Core Class นะตัวนี้นี่ความสูงของเจ้า Slug ตัวนี้ก็จะอยู่ที่เอผมวัดตรงไหนดีเนี่ยตรงหัวตรงหน้าแดงๆหรือตรงหัวไดโนเสาร์ดีนะผมวัดตรงส่วนด้านบนของปากไทรเซอราทอปดีกว่าเนาะนี่ถ้าเกิดวัดตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณสิบเซนครึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดวัดตรงหัวแดงก็อยู่ที่เก้าเซนนะผมตีไปสิบเซนดีกว่าสิบเซนครึ่งดีกว่าอ่ะตัวนี้นะครับเป็น Core Class นะอ่าเราดูรายละเอียดกันตรงหัวเนี่ยนี่เห็นไหมตรงหัวนี่หน้าแดงๆทำรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับเนี่ยนะสังเกตดูกล้องไม่ค่อยโฟกัสด้วยเล็กเล็กเกินไปเป็น Core Class นะครับนี่แบบนี้ นี่ ฮืดหน้าตาสีฟ้านะครับมีรายละเอียดตรงหน้าค่อนข้างชัดนะครับส่วนตรงหน้าอกนี่เป็นแบบนี้จะมี จะมีสลักไว้ให้สองจุดนะว่าเอาไว้ตอนรวมร่าง นี่ตรงเอวตัวแดงๆแบบนี้มี detail มาให้นะครับ ตรงขานี่แบบนี้นี่ ตรงแขนนี่ดูแขนนี่ด้านข้าง แบบนี้นะครับ ด้านหลังนี่นะมา แอบ ลงกวงนิดนึงเพราะในการแปลงร่างนะตัว Core Class ต้องเข้าใจนะครับตัวนี้ แบบนี้ นะครับส่วนจุดขยับตรงหัวนะครับเป็นเป็น ball joint นะแหงนได้นิดหน่อยเนี่ยแหงนได้นิดนิดหน่อยหน่อยนี่แบบนี้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้แบบนี้นะครับ ส่วนตรงแขนเนี่ยมันก็ยกขึ้นได้แบบนี้ยกขึ้นได้แบบนี้ นี่ครับยกขึ้นหมุนได้รอบนะครับแล้วก็ยกขึ้นได้แล้วก็หมุนนี่ ได้แบบนี้นะครับตรงแขนมัน นะแล้วก็ตรงเอวหมุนหมุนได้ไหมหมุน หมุนหมุนจะหมุนได้นะเดี๋ยวนะ ปึ๊บตรงกลางปีกมาก่อนนี่ถ้ากลางปีกมานี่เสร็จเอวมันจะหมุนได้ ไม่งั้นมันจะติดข้างหลัง หมุนได้นะครับ นี่ตรงขายกได้ยกเตะด้านหน้าได้เตะด้านหลังได้กลางได้นะครับ นะหัวเข่าก็เป็นบอลจอยนะตรงนี้เป็นบอลจอยเห็นไหม งอได้แบบนี้ งอได้ครับผมตรงเท้าได้ประมาณนี้ครับผมนี่คือจุดขยับของเจ้า Slug Dinobot ใน Core Class ตัวนี้นั่นเอง เอาละครับเรามาจับเจ้า Slug แปลงร่างเป็นร่างไซเทอราทอปกันดีกว่านะครับ อันดับแรกมาปึ๊บเราบิดแขนก่อนนะครับ บิดแขนขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็พับออกมาอย่างนี้แบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ ยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็บิดลงมาอย่างนี้นี่เสร็จแล้วเราก็พังกับปากขึ้นไปปากล่างพับขึ้นมาปิดนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นโบโบไม่ต้องตกใจนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาปิดปีกข้างหลังแบบนี้ปิดปีกแค่ไปปิดแบบนี้นี่เห็นไหมมันจะมี มันจะมีตัวเดือยตรงนี้เห็นไหม ใส่เข้าไปตรงรูนี้นะครับนี่ ใส่เข้าไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็จับขาลงมาให้มันสุดแบบนี้ นี่ครับผม นี่จัดท่านิดนึงส่วนตรงด้านหลังนะครับเห็นไหมมันเป็นเป็นมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่สองข้างนี้ แล้วก็ประกบเข้าไป ประกบเข้าไปอย่างนี้ เสร็จแล้วก็พับลงมาครับพับลงมาปิดแบบนี้เลยนี่ มันจะเข้ามาตรงตรงร่องตรงนี้พอดีเห็นไหมคู่นี้ ตรงขาที่ประกบกันเนี่ยมันจะเข้ามาตรงร่องตรงกลาง นี้แล้วก็ใส่เข้าไป ชึบแบบนี้แล้วก็จับขาให้มันเรียบร้อย มาแล้วก็ตัดขานะครับให้มันลงมาทั้งสองข้าง แบบนี้นี่นะครับผม แล้วก็กดให้มันพอดีกดให้มันลงลงไปเป็น ลงล็อกพออยู่เนี่ยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นี่เอาตรงนี้ ตรงรูตรงที่เป็นโล่เนี่ยใส่เข้าไปตรงหางใส่ลงไปนะครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับผมร่างไซเทอราท็อปของเจ้า Dinobot Slug นี่ เอาละครับเรามาดู detail ของร่างไดโนเสาร์ไซเทอราท็อปของเจ้า Slug กันดีกว่านะครับ ตรงหัวเนี่ยเป็นสีทองทองนะมีตาออโตบอทนี่สกินชัดเจนตรงนี้ครับผมตาสีฟ้านะครับนี่เห็นไหมตาเป็นสีฟ้าสีฟ้า metallic metallic นะ ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ย ตรง ตรงหน้าเนี่ยจะมีรอยบากมีอะไรเงี้ยแบบเป็น ตามรายละเอียด detail ต่างๆเนี่ยตามในการ์ตูนเลยนะตัวเนี้ยแบบอย่างนี้เลย จี วัน เลย เนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมเนี่ยดู detail ตรงด้านหลังนี่นี่นี่เห็นไหมใส่รายละเอียดมาให้จัดเต็มตรงขานี่ก็ รายละเอียดดีนะครับคมชัดเลยเนี่ยตรงนี้นะครับนี่ นี่ดูด้านหลังนี่ตรงนี้ที่เป็นเท้าก่อนเป็นเท้านะสีทองอยู่ข้างหลังตรงนี้อย่างนี้แล้วก็จะมีลายนี่เห็นไหมลายตามตัวเนี่ย ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับนี่ สองข้างส่วนที่เป็นหางสีทองเนี่ยตรงนี้ ทำรายละเอียดมาให้ค่อนข้างดีครับซ่อนหัวของ Volcanicus ได้ค่อนข้างลงตัวนะตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ ตรงปากนี่สามารถอ้าได้นะอ้าได้นิดหน่อย หัวก็อ้าขึ้นอ้าลงได้แบบนี้นะครับปากอ้าได้ นี่นะครับขาก็ขยับได้อย่างนี้เดินหน้าถอยหลังได้ กลางได้นะครับมันจะเป็นระบบเฟืองนิดๆนะเห็นไหมมันเป็นแบบ อย่างนี้แล้วขาหลังก็ขยับหน้าขยับหลังได้ครับผมนี่จุดขยับและรายละเอียดของเจ้า Slug ร่างไซเทอราท็อปนะครับ Dino Mode นี่เป็นแบบนี้ครับ เอาละครับเรามาดูข้อดีข้อเสียของเจ้า Dinobot Slug ของภาค Legacy Evolution กันดีกว่านะครับอันดับแรกผมต้องขอชมครับว่าตัวเนี้ยทำมา detail รายละเอียดต่างๆเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างสวยเลยละครับเนี่ย detail ตรงหน้าอย่างเงี้ยเห็นไหม ทำมาแบบค่อนข้างชัดนะครับรายละเอียดตามตัวต่างๆเนี่ยตรงเท้านี่เห็นไหมลงสีทองแล้วก็ด้านข้างก็ทำสลักทำลายทำอะไรมาให้แบบเนี่ยตรงขาที่เป็นร่างไดโนเสาร์เนี่ยเห็นไหม ทำมารายละเอียดดีมากนะครับโดยเฉพาะตรง ที่เป็นนี่เป็น missile ตรงด้านหลังเนี่ยกล่อง missile เนี่ยผมชอบมากๆเลยรายละเอียดทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหัวไซเทอราท็อปเนี่ยทำสีทองแล้วก็ตาสีแบบนี้มาให้รายละเอียดทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับผม เนี่ย นะแต่ว่า ข้อดีมีเยอะเหมือนกันตัวนี้แต่ว่าข้อเสียก็พอสมควรครับเพราะว่ามันเป็น Core Class ไซส์เล็กนั่นเองนะครับ จุดขยับนะครับติดปัญหาตรงนี้นี่ตรงแขนเนี่ยมันไม่มี ตรง ball joint ตรงกลางไม่สามารถพับแขนพับอะไรได้นะครับมันสามารถกางขึ้นกางลงแล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงได้เท่านั้นเองนะครับตัวนี้นะแล้วส่วนตรงขานะครับตรงนี้เป็น ball joint ก็จริงแต่ว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหลวมเนี่ยไม่ค่อยแน่นนะครับเวลายืนอะไรก็ต้องจัดดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะล้มได้เอาไม่อยู่เหมือนกันนะขาแบบนี้มันค่อนข้างหลวมนะครับ ตรงอาวุธนี่อันนี้อาวุธ ตรงมือเนี่ยมันเป็น สามมิลลิเมตรนะครับไม่ใช่ห้านะตัวนี้ เป็นอาวุธที่เล็กๆที่แบบเป็น port สามมิลลิเมตรมาใส่ได้เท่านั้นนะครับผม นะแล้วก็ตรงหน้าอกเนี่ยเสียดายไม่มีตาออโตบอทมาให้นะแต่ไม่เป็นไรครับผมแล้วก็มันเปิดขึ้นมามันจะเป็นรูแบบนี้ไม่ต้องตกใจมันจะเป็นเอาไว้ตอนรวมร่างเป็นร่าง Volcanicus นะครับสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ตรงเอวเนี่ยครับมันหมุนได้นะตรงเนี้ยหมุนได้ปกติแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปิดตรงแผงหลังข้างในเงี้ย ไม่ได้กลางมาเงี้ยมันจะไม่สามารถหมุนได้นะครับในคู่มือไม่ได้บอกไว้นะครับว่าตรงเนี้ย เราจะหมุนเอวอ่ะมันต้องกางข้างหลังออกไม่งั้นมันจะติดแบบนี้นี่เห็นไหมเนี่ยต้องกางออกแบบนี้ กางออก มันจะหมุนได้เอวมันจะหมุนได้นะครับไม่งั้นมันติดนะครับเอาละครับใครมีเจ้า Slug เนี่ยเราลองมาคุยกันหน่อยดีกว่าว่าคุณชอบตรงไหนของเจ้า Slug ตัวนี้นะครับผมสุดท้ายแล้วผมก็ต้องขอฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับให้ผมเป็นกำลังใจในการทำช่องด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรคอยติดตามชมนะครับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย จริงๆเนี่ย เจ้า Dinobot Slug ตัวนี้เนี่ยมันมีความลับซ่อนอยู่นะครับ โดยความลับเนี้ยมันไม่ค่อยได้ถูกเปิดเผยนะพอดีผมไปค้นเจอมา เนี่ยเป็นข้อผิดพลาดจากโรงงานมาเลยนะจริงๆ แบบแล้วทุกคนหลายๆคนเชื่อว่าไม่มีใครรู้จุดผิดพลาดตัวนี้นะครับ คือตัวต้นขาเนี่ย มันใส่มากับหน้ากับหลังครับตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมนี่อันเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยคือด้านหลังนะ ส่วนด้านเนี้ยคือด้านหน้า นะวิธีแก้ง่ายๆครับผมแล้วก็ดึงมันมาครับมันเป็นบอลจอยนะดึงง่ายๆใช้แรงนิดนึงดึงมาอย่างนี้ ดึงออกมาเลยครับปึ๊บอย่างนี้นะ เนี่ย แล้วเราก็ตรงนี้นะครับเราก็ตรงนี้นะตรงนี้เราค่อยๆดึงออกมา ดึงมาอย่างนี้ ค่อยๆดึงมาอึ๊บอย่างนี้นะครับ อีกข้างก็ดึงมา ดึงออกมานะ ดึงมาเสร็จปุ๊บแต่ดึงแบบระวังระวังนะครับเพราะว่ามันมีแกนตรงนี้อยู่นะระวังดึงพลาดแล้วเดี๋ยวมันหักขึ้นมางานเข้าเลยนะครับ นี่เห็นไหมตอนแรกมันอยู่ด้านนี้ที่เป็นด้านนี้เราต้องสลับมาเป็นด้านนี้นะครับให้มันเป็นด้าน slope เห็นไหมจะเป็นด้านหลังมันจะเรียบๆด้านหน้ามันจะเป็นมี slope มีเอียงๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปแบบนี้ ใส่เข้าไปอืม ทั้งสองข้างนะครับ นี่ นี่ตัวนี้นี่อันนี้คือได้ถูกต้อง นะครับแล้วก็เราก็ติดกลับเข้าไปแบบนี้ กดลงไปแบบนี้นะครับกดตรงนี้ก็ได้ ปึ๊บอืม นี่ เสร็จแล้วอีกข้างก็เหมือนกันนะครับใส่กลับเข้าไป ปึ๊บ อ่าเรียบร้อยแล้วครับนี่คือด้านที่ถูกต้องของเจ้า Slug นั่นเองนะครับ ผมรู้สึกว่าพอมันใส่ใส่ด้านที่ถูกแล้วเนี่ยไอตัวหัวเข่าเนี่ยรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างจะฟิตพอดีนะ ไม่ได้หลวมเหมือนตอนแรกที่ที่ที่ผมบอกไปอย่างเงี้ยเห็นไหม ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับเนี่ย ยืนมาแบบค่อนข้างแน่นแข็งแรง นี่แหละครับ